แล้วมาพอมาเป็นทหารครับ เอาไป
ค่ะก็
โอ้ อันนี้หลุมแรกเลยฮะ เอ้าแล้วยังมีน้ำมันอยู่แล้ว
เนี่ยน้ำมันเนี่ย
นี่มันเลิกไปหมดแล้ว
กำลังงง
นี่มันขึ้นมาเองเลยขึ้นมาเองเนี่ย
อันนี้เมื่อก่อนมันขึ้นมาเองแต่ว่าตอนนี้มันเป็นที่จริงตั้งแต่สมัยกรมทางนะคะแล้วทีนี้ก็เนื่องจากว่าเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ก็เอาน้ำมันมาใส่
อ๋อที่จริงมัน
แต่คือว่ามันคือมันเป็นที่จริงอ่ะเป็นหลุมเดิมเมื่อสมัยกรมทาง
ไม่คุณทางมีน้ำมันใหม่
แต่น้ำมัน
โอ้โหเท่มาก มาเอาเนี่ย
มาเร็วเร็ว
นี่หลุมดั้งเดิมหลุมแรกนะครับ
ใครไม่เจอมาดูถ่ายน้ำมัน
หลุมแรกครับห้ามตกลงไป
น้ำตกไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาดูฝั่งนี้เอาเร็ว
ดิฉันนาวาตรีหญิงวิทยาจันทองนะคะประจำงานธรณีวิทยาขอบรรยายสรุป3 นาทีจบค่ะ ว่าพื้นที่เนี้ยเมื่อสมัยก่อนประมาณ100 กว่าปีที่แล้วก็มีการ ชาวบ้านบริเวณตรงนู้นนะคะก็คือเขาขุดแล้วก็เจอน้ำมันเขาก็เลยเอามาทาตัวแล้วทีนี้ เจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่ก็ให้ขุดบ่อนั้นแต่ว่า บ่อนั้นบ่อเจ้าหลวงนะคะตอนนี้คือชาวบ้านก็เอาดินถมแล้วก็ทำเป็นไร่นาอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็เลยมองไม่เห็นค่ะก็คือหลังจากนั้นก็มีการสำรวจเรื่อยมาโดยที่สมัยกรมรถไฟก็มีการสำรวจแถวๆนี้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่พบน้ำมันจนกระทั่งกรมทางต้องการหายางมะตอย ต้องการหาทรายน้ำมันไปทำเป็นยางมะตอยทำเป็นถนนแทนนะคะก็เลยเจาะ แล้วก็สองบ่อนี้ก็คาดว่าถ้าจะเจาะสมัยกรมทางแล้วหลังจากนั้นคือใช้เครื่องเจาะก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ใช้มือคนเนี่ยค่ะเจาะไปประมาณขุดไปประมาณ20 เมตรสองหลุมนี้โดยที่ตามหลักฐานแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ว่าหลังจากนั้นก็จะเอาน้ำมันตักน้ำมันเนี่ยค่ะไปกลั่นที่โรงกลั่นซึ่งมีขนาดเล็กกว่าตอนนี้ค่ะก็คือประมาณแค่ 40,000 ลิตรหลังจากนั้นก็มีการสำรวจด้วยมาจนกระทั่งกรมโลหะกิจก็มีการสำรวจพื้นใต้ดิน แล้วก็เจอแหล่งน้ำมันที่ชัยปราการข้างบนเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็กรม น้ำมันจริงค่ะหลังจากนั้นก็เป็นกรมพลังงานค่ะก็ไปทำการสำรวจโดยที่พบแหล่งแม่สูนบ้านพีอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะคะค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่ทางด้านธรณีวิทยานะคะว่าแอ่งเนี้ยมันเกิดสะสมตะกอนเหมือนกับแอ่งพิษณุโลกแอ่งอะไรเงี้ยประมาณ60 ล้านปีมาแล้วก็มีการสะสมในบึงแล้วก็แม่น้ำอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เมื่ออุณหภูมิและความดันที่เหมาะสมไอ้หินพวกนั้นอ่ะหินที่มีพวกแพลงก์ตอนอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะไหลขึ้นมาสะสมไว้ในชั้นทรายสมมติถ้าไม่มีอะไรปิดกั้นมันก็จะไหลขึ้นมาบนผืนดินซึ่งห่างไปจากตรงนี้ก็ประมาณ2 กิโลค่ะก็มีหินที่โผล่มาเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูค่ะอยู่ไหน ก็เลยว่าเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าเมื่อก่อนที่มันเป็นหินที่มันมีน้ำมันอยู่เนี่ยค่ะแต่ว่ามันแห้งแล้วตอนนี้ ไม่เปียกค่ะเพราะว่ามันขึ้นมาอยู่บนผืนดินนานอุ้ยโทษโทษโทษค่ะนานแล้วค่ะ
ผมไม่ค่อยคนอื่นคนนี้ต้องดูอีกคนมาคนไหนเมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมไม่ดูดมาเยอะๆคนไหน
เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะก็ขอจบบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ
อันนี้ เราเอามาใส่เป็นตัวอย่างหรือว่ามันออกขึ้นมาเอง
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อสมัยกรมทางเมื่อเกือบ100 ปีอ่ะก็มันเคยขึ้นมาก่อนแล้วแต่ว่าบ่อนี้มันมีของจริงอยู่ แต่ตอนนี้เราเนื่องจากว่ามันอาจจะยุบลงไปเราก็เอามา
มาเติม
ใช่ใช่
อันนี้เป็นบ่อน้ำมัน
น้ำมันมันเยอะ
ใช่บ่อน้ำมันจริงๆเมื่อสมัยกรมทางนานแล้ว
ก่อนมันก็ซึมข้างใน